ของฝากจากฮ่องกงครับ จำได้ร้านนี้อยู่ใน Ocean Terminal เคยเดินผ่านร้านนี้แล้วโอ้โหคนแน่นมากสมัยที่ ยังไปเที่ยวที่ฮ่องกงโอ้ยนานมาละ แล้วก็ดังมาก จนในที่สุดเราก็แวะไปทานกันในช่วงที่เขา off peak นะฮะ ก็ได้ทานแล้วปรากฏว่าที่ airport ก็มีขายฮะ ครับ คือชีสเค้ก เมนูที่ขายดีที่สุดของเขาครับ รับทาน กับกาแฟร้อนๆยามเช้านี่ลงตัวเป๊ะชิมเลยฮะชิมชิมชิม ถูกต้องครับ นี่คือชีสเค้ก rich มาก มาแล้วครับกาแฟร้อนๆไปด้วยกันลงตัวพอดี มื้อเช้ากับของฝากจากฮ่องกงครับ ครับมื้อเช้าวันนี้ นี่คือ เขาเรียกอะไร ของเคียงกับข้าวต้ม จากเวยูกินะฮะได้มาจากที่เยาวราช มีเคียงกับนี่ครับโอ้โห เป็นเรื่องเป็นราวเลย มันเป็น คากินะฮะ คากินี่ไปออกรอบ ที่กรุงเทพกรีฑามานะครับ เขาบอกให้เอาแพ็คกลับบ้านมาทานต่อเพราะรู้ว่าผมชอบนะฮะ โอ้ยมีไส้เป็ดอยู่ในนี้ด้วยนะครับในนี้มีไส้ด้วยนะครับนี่ นะครับและที่สำคัญเหมือนเดิมฮะ ทำเองนะครับ เห็นมันลอยฟ่องก็ extra virgin oil ใส่เข้าไป มีหัวซีอิ๊ว จากสิงคโปร์ เอากลิ่นนะแล้วก็มีพริกศรีราชาแล้วก็มีผสมพริกดองแบบนะฮะ ลูกโดด สนุกแน่ครับมื้อนี้ นะครับนี่คือไส้เป็ดนะฮะนี่ไส้เป็ดของ BR เขา นะครับ มา ง่ายๆที่บ้านคุณนะ มาล้างมา ลวกมาต้มมาตุ๋น จนได้ที่แล้วครับเปื่อย น้ำจิ้มผมเนี่ย ถ้าเป็น รับทานกับข้าวต้มนี่ก็จะเปรี้ยวนำใช้ได้ลงตัวเป๊ะ ครับคากินี่สะกิดก็เป็นหลุดนะฮะนี่ฮะ เปื่อยนะฮะสะกิดเป็นหลุด ชิมเลย
กุ้งแห้ง
นี่ครับ เข้าปากเอาลิ้นดุนๆก็ พร้อมรับทานเลยฮะเปื่อยนุ่มสุดยอด นี่นะครับ ลูกโดดเข้าไปตัดเลี่ยนหน่อย เจนาอยู่นู่นนะแผงเสื้อ ทางขึ้นอยู่นี่ครับทางขึ้น นี่ได้ทางขึ้นนี่ คือบริเวณทางขึ้นนะครับอยู่ชั้น2นะครับที่เรามาทานกันเนี่ย นะครับ ใช้ได้ ครับ ไม่ต้องมาก็ได้นะครับสั่งผ่านแอปนี่มีทั้ง LINE แล้วมีทั้งโรบินฮูดนะครับมีทั้งวงในโอ้มีครบ ร้านนี้ครับ เจนาคิทเช่นครับ มาแล้วครับนี่เขาเรียกอะไรนะ ปูก้อนเหรอ
อืม
ปูก้อนผัด
ผัดพริกเหลือง
พริกเหลืองยอดมะพร้าว เอามา ส่วนช่วยตักข้าวไว้หน่อยครึ่งหนึ่ง เอาพอละ มาช่วยตักปูให้นิดนะครับ
หนักกินกันสองคน
เอาน้ำหน่อยน้ำหน่อย
ลองยอดมะพร้าวด้วย
ยอดมะพร้าวครับยอดมะพร้าวนี่มาแล้วครับ นี่ ครับพริกเหลือง ยอดมะพร้าว ชิมก่อนนะครับปูสดไหม ปูปิ้งเลยใช้ได้รสชาติโอ้จัดจ้านดี โอ้ใช้ได้เลยอร่อย
ถ้าไม่ใช่ยอดมะพร้าวก็ผัดถั่ว
มาแล้วครับเอาตัวที่หั่นตามหน่อย ปลาใบขนุนทอดกรอบครับ นี่ตัวเล็กนะฮะนี่ตัวเล็กดูขนาดก่อนตัวเล็ก สำหรับผมถือว่าใหญ่ฮะ คำแรกนี่ แบบไม่ต้องจิ้มอะไรเลยปลาสดฮะ เขาบอกมาจากเกาะลันตานะ อันนี้ใส่น้ำจิ้มน้ำปลาพริกเขาหน่อย
ใส่ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ใส่ไปแล้ว หนูจ๋าสแตมป์ที่จอดรถได้ไหม
ให้เขาแบ่งเลยไหม
ให้เขาแบ่งให้เลยดีกว่าหนูแบ่งให้
แบ่งสี่
ผักน้อยลงค่ะไม่ใช่ของเพิ่มได้
เนี่ยนะ
ขอเพิ่มได้
ใช่ครับมาทำเนื้อหมูเนื้อที่
เอาอย่างนี้ก็ต้องได้2 เซตสิ
ใช่ครับผม หรือว่าลูกค้าอยากรับเลยไหมครับ
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
รับเลยนะครับ
แบ่งเป็นสองฝั่ง
ได้ครับ
อันนี้คืออะไรกันสันใน
ลูกค้าจะย่างหมูก่อนว่าเนื้อก่อนคะ
เอาเนื้อก่อนเลยเขาจะกินเนื้อเฮ้ย
เอาเนื้อก่อน
เนื้อก่อนเนื้อก่อนแล้วค่อยหมู นะครับโอ้โหมาทานอาหารญี่ปุ่นน้ำจิ้มเยอะฮะ องค์ประกอบอาหารเกาหลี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  เอาแบบไหนครับ เนื้อ
มีเร็ว แต่ว่าคนอื่น เอาจะแบ่งครึ่งนะคะเอาของมีเดียมครึ่งหนึ่งแล้วก็มีเดียมเร็วครึ่งหนึ่ง
มีเดียม1 ใน 3แล้วกันนะ
ชิมซุปก่อนค่อยปรุง
มีเย็นก็มีเย็นอันนี้ มัสตาร์ดอันนี้น้ำส้ม ชิมก่อนชิมก่อน
ขออนุญาตนะครับเสียงกลางครับ
ได้สองที่โอเคขอบคุณค่ะพอแล้วนะ
เปรี้ยวเย็นสดชื่น เชฟเขาแนะนำนะเนื้อในคำแรกเนี่ยให้จิ้มกับนี่ครับเกลือ ถ้าเผื่อจะกินกับ เขาเรียกใบอะไรนะเนี่ย <coughs> ใบอะไรนะ
ใบกระเทียม
ใบกระเทียมให้จิ้มให้แต้มวาซาบิไปหน่อย นะฮะ
อันนี้เป็นกระเทียมต้มน้ำมันงาครับผมแนะนำลูกค้าคีบทานที่ตัวกระเทียมนะครับ
แล้วนี่คืออะไรเอ่ย โอเค
กระเทียมมันจะเพิ่มความหอมและมีความนุ่มของตัวกระเทียมที่เราต้มลงตัวด้วย
โอเค
แค่นี้พอ
แล้วก็จิ้มกับซอสที่เราชอบอะไรก็ได้ครับ
ไม่เราต้องเปลืองจิ้มเกินนิดนึงใช่ไหม
อืม
คุณก็วาซาบิสด
โอ้เรื่องนี้ดีว่ะโอ้นี่ใช่ได้ ร้อน น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เพราะตอนปกติเขาจะมาเขาจะแบบนั่น พออีกไหมครู
ไม่เป็นไรครับ
แต่ร้านเนี้ยนะตุ๊กชอบเลยไปแล้วอาจจะได้ อร่อยอร่อย นี่เป็น บังคับ บังคับ ครูบอกไม่จ่ายถูกที่บ้านเลยนอนอยู่บ้านกับลูกสบาย ไม่ไงแต่ไม่อยากอยู่กินโดนครูคนเดียวเหงาไง รถไปค่ะ โอ้ไป คือกูเหนื่อยเราพี่แก่แออัดบนรถไฟฟ้าอีกแออัดกับเด็กเป็นลม
คำแนะนำเหมือนเดิมถ้าเปิดทานกับใบเนี่ยนะ เขาให้แต้มวาซาบินะฮะ เขาเรียกอะไรนะครับตัวนี้เขาเรียกอะไรนะ
Prosciutto miele gorgonzola นะคะ
พูดดังๆพูดดังๆ
Prosciutto miele gorgonzola.
เอาเลยไม่เอาตักให้
Bruschetta
มี rocket นะ
เราก็ชอบกิน rocket กับ
อืม มาเอาเพียบ นี่แอปเปิล เปิดไส้กรอกเปิดไส้กรอก บูเชตต้า เอาสั่งอะไรกัน นี่เป็นอะไรโฟ ชีสอ่ะ
Brie and Speck แบ็คแบ็คหรือ Brie and Speck
เอาเลย อ่ะนี่โรยชีสหน่อย คลาสสิกครับคลาสสิก นี่ half portion นะ คนคลุกเลยคนคลุกเลยสปาเกตตี้ ผัดกับง่ายๆ basic ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ควันฟุ้งเลยนะฮะ เห็นนะฮะ เราใส่เบคอนกรอบๆเข้าไปหน่อยจะได้ดูอร่อย เอาเลย โอเค เป็นไงครับน่าทานไหม ชิมนะ อืม อืม โอ้ มีเบคอนเลยทำให้อร่อยนะเส้นอะดันเต้เลยโอ้โหสุดยอด
ถ่าย
เรามาหาสาเหตุว่าทำไมถึงเผ็ดนะอ๋อนี่เราพบพริกแห้งดูอันนี้ อืม นะครับ ตัวทำให้รสจัดจ้านขึ้นมา อร่อยครับ นี่คือโยเกิร์ตแมนดารินนะ
ชิมก่อนก็ได้
ของพี่เป็นอะไรนะ
พิสตาชิโอ
กับอีกตัวเขาบอกเป็นถั่วเหมือนกัน นะ small portion ตัวนี้ทีรามิสุ ตัวนี้อร่อยมาก อืม ใช่ อืม พิตาชิโอ ตอนนี้ลืมไปแล้วเมื่อกี้ก็บอกมาพี่ลืมแล้ว
เฮเซลนัทค่ะ
ฮะ
ไม่ใช่เฮเซลนัท
ไม่เซลนัท ตระกูลถั่วทั้งคู่ แต่อันนี้พลาดไม่ได้อร่อยมาก
หลับ
อืม นี่ครับบรรยากาศภายในร้านนะนี่ครัว นี่ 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 นี่นะฮะ นี่ออกมาจากรถไฟฟ้าใต้ดิน BTS ที่ สุขุมวิท เดินเบี่ยง ซ้ายมาเจอเลยครับร้านนี้ นี่คือ ผัดเผ็ด กระดูกหมูนะฮะ จาก พี่เอสุภชัยนะฮะ <coughs> เคียงกับอะไรครับเคียงกับนี่ครับ ใบเลียงผัดไข่ จากร้านปัง นะครับ ยังมีนี่อีกครัวเจนี่เจนี่คิทเช่นนะฮะ เนื้อปูก้อน ผัดพริกเหลืองยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ แล้วก็นี่ครับ ขาดไม่ได้ ต้องมีคู่ ประจำทุกมื้อของผมนะฮะ ใส่ extra virgin oil เข้าไปใส่น้ำปลาใส่พริกขี้หนู เดี๋ยวมาชิมกันครับ พร้อมรับทานครับ ผัดเผ็ดกระดูกหมู มาล่าของพี่เอสุภชัย แล้วก็จัดจ้านนะฮะ พอได้ พริกขี้หนูเข้าไปเคียงด้วย ชูรสนะชูรส เดี๋ยวต้อง เอานี่เข้าไป ผสมผสานหน่อย ถึงอกถึงใจแน่นอน มีแถมด้วยกระทงทองนะครับ กรุบกรับกรุบกรับ มีรสมีชาติ ใช้ได้ใช้ได้ งับไปเปรี้ยวนำเลยนะ เราจบด้วยของหวานนะครับ จากร้านปากน้ำนะฮะ นี่เป็นขนมโบราณ เดี๋ยวนี้หาทานไม่ได้แล้วเรียกมันนึ่งหน้ากะทิ นะครับมันอะไรมันสำปะหลังเลยครับเนี่ย นะครับมันนึ่งหน้ากะทิ ชิมครับ อุ่นนะ หวานกำลังดี ทิ้งภาพไว้ให้ดูครับโอ้ โฟกัสหน่อย ครับ อร่ ร่อยมากครับ